มาครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ขอกล่าวสวัสดีเลยนะกันครับ วันนี้ก็เป็นเรื่อง Sky Cash นะครับ ในตอนนี้ณเวลานี้ เนี่ยครับ จากที่ห่างหายไปสักพักกับการอัปเดตของ Sky Cash นะครับ ก็นี่ครับ มีระบบใหม่เหมือนจะมีระบบธนาคารเพิ่มขึ้นมา นี่นะครับสำหรับเอ่อนี่ ขั้นตอนการถอนเราก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลจริง อีเมล address แล้วก็หมายเลขมือถือ แล้วก็มียัน อะไรอ่ะ เนี่ย มันธนาคารเนี่ย แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชี มันเงินก็น่าจะโอนเข้าธนาคารนะ ถ้าผมคิดไม่ผิดเนี่ยนะ เอออาจจะดีเลย์อยู่มั้งใน เครือข่าย แต่ผมว่าเห็นมีหลายคนใช้แล้วน่าจะได้ตังค์จริง อันนี้เป็นช่วงที่อยู่ในช่วงทดลองของผมนะ ผมอาจจะเก็บระยะยาวสักหน่อยกว่าจะแลก ได้นะครับสำหรับเอ่อ การทำแต้มง่ายๆของแอปนี้นะสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้นะครับ แค่ดูวิดีโอนะครับ แล้วก็สามารถได้แต้มละ สำหรับวิดีโอโฆษณา อ่าครับ ในส่วนนี้ ก็ต้องมีการรอหน่อยครับ อาจจะไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนนะครับ เพราะแต่ก่อนปุ๊บกดปุ๊บปั๊บก็จะขึ้นเลย แต่ตอนนี้ไม่เลย ช้ามาก เครดิตสองเครดิต อ่าครับเนี่ยโฆษณาก็จะขึ้นมา บางอันก็จะเป็นคลิปนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแค่โฆษณารูปภาพแค่นั้นเอง นี่ก็ยังไม่มีการอัปเดตนะครับ มีแค่สองช่องทางตอนนี้จาก Sky Cash นะครับ ก็นี่ครับจะมี True Wallet ด้วย ก็ True Wallet นี่ก็ไม่ยากนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลอีเมล address แล้วก็หมายเลข มือถือเบอร์ True Wallet แค่นั้นเอง สำหรับมือใหม่นะครับ นี่นะครับ รหัสแนะนำ ถ้าคุณใช้รหัสแนะนำ ในส่วนนี้คุณก็จะได้ หนึ่งร้อยเครดิต ทั้งคุณและผมนะครับ สำหรับมือใหม่ อย่าลืมนะครับ กรอกตรงนี้ด้วยก่อนสมัคร สำหรับแค่นี้ก็เนี่ยครับ ก็ ก็อัปเดตแค่วิธีการถอนเงิน สำหรับจำนวนที่ถอนไม่ได้ก็จะถูกปิดนะครับ ส่วนที่ถอนได้ก็ตามนี่แหละ อ่ะ แค่นี้แล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้แค่นี้แล้วกันครับ ในส่วนนี้ ผ่านไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอ้ย ไปโดนปุ่มอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่เกี่ยวนะเพลง ไม่เกี่ยวนะ อ่ะ ตัดออก โอเคครับ งั้นแค่นี้ดีกว่าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ